แล้วจะถามหมอน็อตว่าตอนนั้นน่ะตอนที่ดูคะแนนเนาะ
อืม
รุ่นหมอน็อตอะเขาดูยังไง ดูผ่าน
ดูคะแนน
ดูผ่านอินเทอร์เน็ต
มือถือ
มือถือเลย
สมัยนั้นมี iPhone ละ
โอ้โหอันนี้ย้อนกลับไปนะสมัยหมอมิงอะ เป็นรุ่นแรกๆเลยที่มีการประกาศผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วมันก็จะต้องมีการต่อต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าแบบติ๊ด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 อย่างเงี้ย
ตื้อหรือตื้อดือ
เออแล้ว ช่วงนั้นคือถ้าเกิดสัญญาณบ้านใครดีเนาะอย่างเราซื้อเน็ตไงเราซื้อเน็ตแล้วเพื่อนๆก็จะมาที่บ้านเรา
อืม
สี่ห้าคนห้าหกคนอ่ะทางกวนเพื่อนที่เตรียมเนาะ
อืม
เราก็จะมานั่งลุ้นกันแต่ละคนว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่
สมัยที่เน็ตร้อยเมกถือว่าแรงมากแล้วอะ
ใช่สมัยที่แบบ คือแค่มีเน็ตได้ก็บุญแล้วก็คือแค่ต่อเน็ตแล้วเน็ตไม่หลุดอ่ะก็โอเคละเนาะ
อืม อืม สมัยก่อนชอบไปกรุงเทพแล้วก็ไปเล่นเกมออนไลน์ที่ที่บ้านขโมยเน็ต
ขโมยเน็ต ว่าแล้วว่าทำไมเน็ตชอบหมด
แต่เน็ตมัน ใช่อันเนี้ยสงสัยนะว่าทำไมเน็ตสมัยก่อนที่กรุงเทพอะมันห่วยกว่าที่ต่างจังหวัดปะ
อืม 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 หรอไม่รู้ว่า
ที่ต่างจังหวัดคือแบบว่าเล่นเกมแบบ smooth ลื่นมากแต่ว่า
อ่า
ในกรุงเทพนะเล่นเล่นแบบเล่นไม่ได้เลย
เป็นเพราะว่าฉันซื้อแพ็กเกจประหยัดไง สมัยก่อนมันจะมีแพ็กเกจหลายอันเนาะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตตั้งแต่แบบมันไม่ใช่จ่ายรายเดือนด้วยนะมันเป็นจ่ายแล้วแบบคุณต้อง
อ๋อ อืม
save ทุกอย่างอะคือถ้าเน็ตหมดคือมันตัดเลยนะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่
อืม อืม
save อะไรอยู่คือตัดชึบเลยเนาะ
อืม